ทำไมพี่ล่าเลือกซื้อรถกับ ICONIC รามอินทราครับ
คือตามหัวใจที่จริงเรามาซื้อที่นี่ไม่ได้ตั้งใจเลยดูเขาเรียกว่าเปิดตามแคตตาล็อกดูใจมันอยากได้รถ feel เขาเรียกว่า feel แบบ adventure มันเท่อะมันเปิดดูรถเรื่อยๆคือเราไม่เคยมีรถทรงนี้เลยแต่เนี้ยพอมันเข้ามามันแบบเฮ้ยชอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปิด ดูตามเขาเรียกว่าตามโซเชียลต่างๆแต่เผอิญเหมือนใจมันนำพาแบบเข้ามาในเนี้ยก็คือแบบชอบเลยเอาเลยแล้วก็อะไรนะวันนั้นนะจองเลย
จองอ่ะพอโอ๊ตไป
ใช่
ตัดสินใจเป็นตัวแท้ง300สีดำขับสอง
ทาง300 สีดำก็คือแบบว่าเซลล์ทีนี้บอกว่าให้แนะนำให้ขับ2ล้อก็พอไม่ให้ขับคือเธอรถมันมี4ล้อฉันขับ2ล้อบ้าบอ <laughs> รถมี4ล้อขับ2ล้อไม่ใช่คือ4ล้อมันเป็น four wheel ใช่ไหมมันไม่จำเป็นสำหรับผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างเราอะไรเงี้ยก็2ล้อก็พอเพราะว่าพี่ล่าเน้นขับในเมืองแล้วก็จะมีออกข้างนอกไปบ้างกับบ้านนอกอ่ะเธอมันตกหลุมปุกปักปุกปักมันต้องเอาล้อใหญ่ๆถึงจะขับมัน
ทริปแรกกะว่าจะไปไหนครับพี่ในส่วนของตัวแท้ง
เล็งไว้ภูทับเบิกนะจะไปด้วยไหมล่ะถ้าถามเหมือนเธออยากจะจีบฉันนะวะ
บรรยากาศการรับรถที่โชว์รูม ICONIC เป็นยังไงบ้างครับพี่ล่า
ทุกคนรื่นเริงนะทุกคนรื่นเริงบันเทิงใจ น่ารักตั้งแต่เข้ามาแล้วแบบด้วยสถานที่การจอดรับรถการรับรถหรือแม้กระทั่งแบบโอ้โหดูสิเตรียมทุกอย่างไว้เรียบพร้อมเนาะแบบว่าดูแลพี่ล่าดีมากขอบคุณมากๆเลยค่ะรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องแต่งเลยนะมัน perfect หมดแล้วมันแบบว่ามันว้าวอ่ะมัน4ล้อกับ2ล้อด้วยความแตกต่างอ่ะมันไม่ได้ต่างอะไรมากทุกคนก็ลองเปรียบเทียบราคากันดูว่าตัวเองอยากขับแบบเวอร์แค่ไหนหรืออยากขับแบบเบาๆแบบสไตล์ผู้หญิงหรืออยากขับถ้าเป็น 4 wheel มันจะแบบแนวผู้ชายเนาะมันต้องออกข้างนอกแบบลุยๆอ่ะเราไม่ได้ลุยขนาดนั้น
รู้ไหมว่าพี่ล่าเป็นศิลปินท่านหนึ่งที่แบบสมัยเด็กเราได้ดูแบบที่บ้านเลย
หนูจะเต้นโชว์ใช่ไหมลูก
มาหนูเต้นไม่เป็นชอบความแบบ entertain ของพี่ในวันนี้ได้แบบได้มาเป็นแบบเซลล์ที่ได้ดูแลพี่
วันนี้บาปบุญเราได้มาเจอกันเนาะ
อันนี้ดวงสมพงษ์
โอ้เขาเรียกว่าบุญสมพงษ์ไม่ใช่บาป
ดวงสมพงษ์ได้มาเจอพี่ล่าก็ในนามตัวแทนของ ICONIC ก็ขอบคุณพี่ล่าแล้วก็เขาโอ๊ตก็ยินดีแล้วก็อยากให้คันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆขนเงินขนทองให้พี่นะพี่
นะเราก็ตั้งใจ
น้องอะไรนะน้องมั่งมี น้องอะไร
น้องมา ไหนเห็นไหมน้องมั่งมีเลยมาเปลี่ยนชื่อลูกชายฉัน
น้องอะไรนะ น้องมั่งคั่ง
น้องมั่งคั่งที่จริงพี่มีเคสมากกว่านี้อยู่ไงพี่ต้องเอาบอกกล่องเอานั่นเอานี่แต่แบบไม่ได้เรื่องงามยามดีแล้วอันนี้คือดีที่สุดแล้วเลิกสะดวกเลิกสบายเลิก
พรุ่งนี้ขึ้นบ้าน
happy ของพี่26งวดนี้26
ไม่หมดด้วย
สรุปว่าได้สาระไหมไม่ได้
ได้ ได้อยู่